เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพระพุทธศาสนาได้เดินทางเข้าตรวจสอบที่วัดม่วงแขวงหลักสองเขตบางแคกรุงเทพ ปฏิเสธจะให้ข้อมูลเบื้องต้นตอบเพียงว่าเป็นการเดินทางมาตรวจสอบข้อมูลการเงินของทางวัดปรากฏข่าวออกไป ด้านพระราชวัชรพัฒนาธร เจ้าอาวาสวัดม่วงเปิดเผยว่าเงินที่หายไปเป็นปัจจัยที่เบิกมาเพื่อเตรียมนำมาทำบุญวันเกิด โดยจะนำเงินส่วนนี้ไปแจกให้กับเด็กนักเรียน และไปนิมนต์พระมาร่วมทำบุญ รวมถึงจะนำบางส่วนไปใช้ในการก่อสร้างเจดีย์ โดยในวันที่ไปเบิกเงินที่ธนาคารได้เดินทางไปกับคนสนิทสองคนเบิกเงิน สิบ ล้านบาท จากนั้นก็เดินทางกลับและนำปัจจัยใส่กระเป๋าที่วางไว้ในโต๊ะของกุฏิตัวเอง เนื่องจากภายในเซฟมีการเก็บเงินของวัดได้ จึงไม่จำเป็นจะต้องนำไปรวม โดยตัวเองรู้ดีว่ามีการเก็บเงินเพียงแค่คนเดียว ยืนยันมีการแยกบัญชีระหว่างเงินส่วนตัวและเงินของวัด ในส่วนของวัดจะมีกรรมการและไวยาวัจกรดูแล แต่เงินของตัวเองซึ่งเก็บมากว่า สี่สิบ ปีมีเงินอยู่ประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท ได้มีการเปิดบัญชีส่วนตัวซึ่งเป็นชื่อของตัวเอง ส่วนกรณีที่มีการใช้กระดาษไปปิดบังหน้ากล้องวงจรปิด เจ้าอาวาสวัดม่วงยืนยันว่าตัวเองได้นำไปปิดจริง เพราะกังวลว่าจะมีภาพที่ไม่เหมาะสมขณะที่ตัวเองกำลังเปลี่ยนจีวรเผยแพร่ออกไป และตัวเองจะเอากระดาษออกต่อเมื่อมีการเดินทางไปต่างประเทศขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่กองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือบก.ปปป.ได้เตรียมที่จะลงพื้นที่มาตรวจสอบหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้เดินทางมาแล้ว แต่ไม่พบตัวเจ้าอาวาส สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน